จะมาช้าที่เราไม่ได้ ไก่ทอดของน้องแจนลงไปเสร็จจนกลายเป็นไก่ต้ม
เบลล่าเร่งเข้าเส้นชัยด้วยโปรส่งฟรีถึงไวใน 30 นาที สถิติความคุ้มไวของสนามหิวเกิดขึ้นแล้วครับ
อันนี้ 100
GrabFood Mega Sale ลดใหญ่ส่งไวทุกสนามหิว
GrabFood Mega Sale ร้านดังลดแรง รับส่วนลดสุดท็อปจากธนาคารชั้นนำ แซ่บฟู้ดเมกาลดสูงสุด 60% ไม่มีขั้นต่ำ ส่งฟรี 0 บาททุกออเดอร์ สั่งเลย GrabFood Mega Sale ร้านดังลดแรง รับส่วนลดสุดท็อปจาก
ลดเยอะไปกันเยอะ ลดสูงสุด 80% เพิ่มความคุ้มแรงต่อเนื่อง ใส่โค้ดเมกาลดเพิ่มสูงสุด 60% เติมโค้ดทุกชั่วโมง
น่าจะคอมพิวเนี่ยพร้อมส่งไหม
ทีมแกร็บเร่งทำเวลา รับอาหารพร้อมไปต่อทันที
จะมาช้าที่เราไม่ได้ ไก่ทอดของน้องแจนลงไปเสร็จจนกลายเป็นไก่ต้ม
เบลล่าเร่งเข้าเส้นชัยด้วยโปรส่งฟรีถึงไวใน 30 นาที สถิติความคุ้มไวของสนามหิวเกิดขึ้นแล้วครับ
อันนี้ 100
GrabFood Mega Sale ลดใหญ่ส่งไวทุกสนามหิว
GrabFood Mega Sale ร้านดังลดแรง รับส่วนลดสุดท็อปจากธนาคารชั้นนำ แซ่บฟู้ดเมกาลดสูงสุด 60% ลดสูงสุด 60% ไม่มีขั้นต่ำ ส่งฟรี 0 บาททุกออเดอร์ สั่งเลย GrabFood Mega Sale รวมดีลร้านดังเมนูเด็ดการันตีความอร่อย แรนดอมซ่าพิเศษ แซ่บฟู้ดเมกาลดเพิ่ม 60% ไม่มีขั้นต่ำ พบกับพิเศษลดใหญ่จากร้านดังมากมาย พร้อมส่งให้คุณทุกสนามหิว สั่งเลยที่ GrabFood GrabFood Mega Sale ร้านดังลดแรง รับส่วนลดสุดท็อปจากธนาคารชั้นนำ แซ่บฟู้ดเมกาลดสูงสุด 60% ไม่มีขั้นต่ำ ส่งฟรี 0 บาททุกออเดอร์ สั่งเลย
GrabFood Mega Sale ลดใหญ่ส่งไวทุกสนาม ฮอตดีลลดสูงสุด 80% ใส่โค้ดเมกาลดสูงสุด 60% ส่งฟรีภายใน 30 นาที หิวแล้วสั่งเลยที่ GrabFood GrabFood Mega Sale ครั้งนี้ ลดเยอะดีลแรง ที่สำคัญต้องส่งไวกว่าเดิม เรามาทำลายสถิติกัน ต้องทำให้ดีที่สุด เพื่อออเดอร์นี้ของน้องแจน เธอทำได้ ฝากด้วยนะ
สนามนี้
แจนต้องได้กินของอร่อย
GrabFood Mega Sale ลดใหญ่ส่งไวทุกสนามหิว เริ่มขึ้นแล้วครับ ออกตัวแรงด้วยโปร Hot Deals ลดเยอะไปกับแอปลดสูงสุด 80% เพิ่มความคุ้มแรงต่อเนื่องใส่โค้ด MEGA ลดเพิ่มสูงสุด 60%เติมโค้ดทุกชั่วโมง
กำลังจะเข้าพิททุกอย่างพร้อมส่งไหม
ทีม Grab เร่งทำเวลา รับอาหารพร้อมไปต่อทันที
จะมาช้าให้เราไม่ได้ ไก่ทอดของน้องแจนลงไปเสร็จจนกลายเป็นไก่ต้ม
เบลล่าเร่งเข้าเส้นชัยด้วยโปรส่งฟรี ถึงไวใน 30 นาที สถิติความคุ้มไวของสนามหิวเกิดขึ้นแล้วครับ
เอาที่หนึ่งไปเลย
GrabFood Mega Sale ลดใหญ่ส่งไวทุกสนามหิว
GrabFood Mega Sale ร้านดังลดแรงรับส่วนลด on top จากธนาคารชั้นนำใส่โค้ด MEGA ลดสูงสุด 60%ไม่มีขั้นต่ำส่งฟรี0บาททุกออเดอร์ สั่งเลย GrabFood Mega Sale ร้านดังลดแรงรับส่วนลด on top จากธนาคารชั้นนำใส่โค้ด MEGA ลดสูงสุด 60%ไม่มีขั้นต่ำส่งฟรี0บาททุกออเดอร์ สั่งเลย GrabFood Mega Sale รวมดีลร้านดังเมนูเด็ดการันตีความอร่อยสั่งเลย GrabFood Mega Sale ร้านดังลดแรงรับส่วนลด on top จากธนาคารชั้นนำใส่โค้ด MEGA ลดสูงสุด 60%ไม่มีขั้นต่ำส่งฟรี0บาททุกออเดอร์ สั่งเลย
GrabFood Mega Sale ลดใหญ่ส่งไวทุกสนามหิว Hot Deals ลดสูงสุด 80% ใส่โค้ด MEGA ลดสูงสุด 60% ส่งฟรีภายใน 30 นาที หิวก็สั่งเลยที่ GrabFood
เริ่มขึ้นแล้วครับ ออกตัวแรงด้วยโปร Hot Deals ลดเยอะไปกับแอป ลดสูงสุด 80% เพิ่มความคุ้มแรงต่อเนื่อง ใส่โค้ด MEGA ลดเพิ่มสูงสุด 60% เติมโค้ดทุกชั่วโมง
เซลครั้งนี้ลดเยอะดีลแรงที่สำคัญต้องส่งไวกว่าเดิม เรามาทำลายสถิติกัน ต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อออเดอร์นี้ของน้องแจน เธอทำได้ฝากด้วยนะ สนามนี้น้องแจนต้องได้กินของอร่อย
GrabFood Mega Sale ลดใหญ่ส่งไวทุกสนามหิว เริ่มขึ้นแล้วครับ ออกตัวแรงด้วยโปร Hot Deals ลดเยอะไปกับ ลดสูงสุด 80% เพิ่มความคุ้มแรงต่อเนื่อง ใส่โค้ด MEGA ลดเพิ่มสูงสุด 60% เติมโค้ดทุกชั่วโมง
จากร้านดังมากมายพร้อมส่งให้คุณทุกสนามหิวสั่งเลยที่ GrabFood GrabFood Mega Sale ร้านดังลดแรง รับส่วนลด on top จากธนาคารชั้นนำใส่โค้ด MEGA ลดสูงสุด 60% ไม่มีขั้นต่ำส่งฟรี0 บาททุกออเดอร์สั่งเลย
GrabFood Mega Sale ลดใหญ่ส่งไวทุกสนามหิว Hot Deals ลดสูงสุด 80% ใส่โค้ด MEGA ลดสูงสุด 60% ส่งฟรีถึงไวใน 30 นาที หิวแล้วสั่งเลยที่ GrabFood GrabFood Mega Sale ครั้งนี้ลดเยอะดีลแรงที่สำคัญต้องส่งไวกว่าเดิม เรามาทำลายสถิติกัน ต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อออเดอร์นี้ของน้องแจนเธอทำได้ฝากด้วยนะ สนามนี้น้องแจนต้องได้กินของอร่อย
GrabFood Mega Sale ลดใหญ่ส่งไวทุกสนามหิว GrabFood นะครับออกตัวแรงด้วยโปร Hot Deals ลดเยอะไปทั้งแอปลดสูงสุด 80% เพิ่มความคุ้มแรงต่อเนื่อง ใส่โค้ด MEGA ลดเพิ่มสูงสุด 60% เติมโค้ดทุกชั่วโมง
อยากรับของไหม
ทีม Grab เร่งทำเวลา รับอาหารพร้อมไปต่อทันที
จะมาช้าที่เราไม่ได้ ไก่ทอดของน้องแจนต้องไม่เซ็งจนกลายเป็นไก่ต้ม
เบลล่าเร่งเข้าเส้นชัยด้วยโปรส่งฟรีถึงไวใน 30 นาที สถิติความคุ้มไวของสนามหิวเกิดขึ้นแล้วครับ
เอาที่หนึ่งไปเลย
GrabFood Mega Sale ลดใหญ่ส่งไวทุกสนามหิว
GrabFood Mega Sale ร้านดังลดแรงรับส่วนลด on top จากธนาคารชั้นนำใส่โค้ด MEGA ลดสูงสุด 60% ไม่มีขั้นต่ำส่งฟรี0 บาททุกออเดอร์สั่งเลย GrabFood Mega Sale ร้านดังลดแรงรับส่วนลด on top จากธนาคารชั้นนำใส่โค้ด MEGA ลดสูงสุด 60% ไม่มีขั้นต่ำส่งฟรี0 บาททุกออเดอร์สั่งเลย GrabFood Mega Sale รวมดีลร้านดังเมนูเด็ดการันตีความอร่อยและเติมซ่าพิเศษใส่โค้ด MEGA ลดเพิ่ม 60% ไม่มีขั้นต่ำพบกับดีลอย่างลดแรงจากร้านดังมากมายพร้อมส่งให้คุณทุกสนามหิวสั่ง
อยากลองของไหม
ทีม Grab เร่งทำเวลารับอาหารพร้อมไปต่อ
สั่งแล้ว GrabFood Mega Sale ร้านดังลดแรงรับส่วนลด on top จากธนาคารชั้นนำใส่โค้ด MEGA
แรงด้วยโปร Hot Deals ลดเยอะไปทั้งแอป ลดสูงสุด 80% เพิ่มความคุ้มแรงต่อเนื่อง ใส่โค้ด MEGA ลดเพิ่มสูงสุด 60%เติมโค้ดทุกชั่วโมง แรงด้วยโปร Hot Deals ลดเยอะไปทั้งแอป ลดสูงสุด 80% เพิ่มความคุ้มแรงต่อเนื่อง ใส่โค้ด MEGA ลดเพิ่มสูงสุด 60%เติมโค้ดทุกชั่วโมง
จะมาช้าให้เราไม่ได้ ไก่ทอดของน้องแจมต้องไม่เซ็งจนกลายเป็นไก่ต้ม
เบลล่าเร่งเข้าเส้นชัยด้วยโปรส่งฟรีถึงไวใน 30 นาที สถิติความคุ้มใหม่ของสนามหิวเกิดขึ้นแล้วครับ GrabFood Mega Sale ลดใหญ่ส่งไวทุกสนามหิว
GrabFood Mega Sale ร้านดังลดแรงรับส่วนลด on top จากธนาคารชั้นนำใส่โค้ด MEGA ลดสูงสุด 60%ไม่มีขั้นต่ำส่งฟรี0 บาททุกออเดอร์ สั่งแล้ว GrabFood Mega Sale ร้านดังลดแรงรับส่วนลด on top จาก
อยากฟังไหมครับ
ฮอปกันให้ทั่วหน้า
พร้อมยังพร้อมคลินิกใกล้ฟันอะไรนะจัดฟันใกล้ฉันยัง
คลินิกจัดฟันใกล้คุณ คลินิกใกล้ฟัน
เดี๋ยวเชิญพี่สแกนนานี้ดีกว่า
ขอเสียงกรี๊ดดังให้กับ Friends of Grab ทั้ง 4 คนค่
เห็นไหมบอกแล้วมันจะ
อ๋อ
ะ
อ๋อยังเหรอ
หมดแล้ว
อย่างลุกอย่างลุกอย่างลุกเจมีไนน์โฟร์ทและสกายนานิค่ะ
ก็ยังเมื่อกี้ผมก็พูดว่ายังไง
จ้าสกายนานิเชิญเลยจ้า
เชิญเลยจ้า
จ้า
เดี๋ยวค่อยมาร้องเพลงกันเนาะ
เออ ครับ อะไรนะครับ
อะไรนะ
อาจจะเหนื่อยหน่อยนะ
เสียงปรบมือสักครั้งค่ะทั้ง 4 คนค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
จ้าคุณวันนี้นะคะเป็นการเปิดตัว Friends of Grab นะคะแล้วก็เมื่อสักครู่มีการโชว์ไปด้วยคุณคิดว่าหมดหรือยังในวันนี้
หมดแล้ว
ถ้าคุณคิดว่าหมดแล้วคุณคิดผิด
คิดผิด
นะคะวันนี้ค่ะเราอยู่ในสนามแข่งคนหิวทั้งทีนะคะเอ๊ะคุณโฟร์ทคุณต้องยืนตรงนี้หรือเปล่าแล้วคุณเจมีไนน์คุณต้องยืนตรงนี้หรือเปล่า
อ่า อ๋อได้เลย
หรือไม่เป็นไร
เดี๋ยวเขาจะฮอปโพ
พี่ชอบผม
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย เอ้า
ตายแล้ว
อ๋อเดี๋ยวอันนี้คือพี่สกายเลือกโพลให้แล้วเหรอหรือไงครับ หรือไง
ลองแกล้งๆดู
อ๋อ
เชิญเลยจ้ะ ได้หมดได้หมดผมว่าได้หมด
ลองดูว่า feedback จะเป็นยังไง
ต้องสลับคืนเหรอ
ใช่ใช่เป็นยังไง
ใน Trend X นะคะทุกคนเป็นยังไงลองไปบอกกันได้นะคะใน Trend X นะคะทุกคนมีคนนั่งยิ้มอยู่หนึ่งคนคุณขา
ผมว่าคุณสถาพร
คุณสถาพรนะ
พรสถาพร
นะคะมาวันนี้นะคะอยู่ในสนามแข่งคนหิวทั้งทีนะคะมันต้องวัดกันหน่อยว่าทั้ง4คนใครจะเป็นคนหิวที่สุดพวกคุณ อ๋อไม่ต้องแล้วกันเนาะ
ตอน จะเสียวสันหลังไปหน่อยครับ
มันจะเสียสละไปหน่อย
การยิ้มมีหลายความหมายนะครับจริง
การยิ้มมีหลายความหมายนะคะโอเค
โอ้แรงมากอันนี้แรงมาก
นะคะเอาเป็นคุณเจมินายคุณโฟร์อยู่ทีมเดียวกันแล้วก็คุณสกายคุณนานี้อยู่คุณทีมเดียวกันโอเคไหม
แรงมาก
ครับนี่มันศึกแห่งสายเลือด
โอเคครับ
คุณสายเลือดถ้าเกิดว่านับญาติกันลำดับกันอ่ะเป็นยังไงบ้างในวันนี้4คน
เราสายเลือดบ้านสีฟ้านะครับ
อ่า
ค่ะแต่ว่าอยู่บนเวทีนี้เลือดคุณกรีดออกมาสีอะไร
เขียวครับ
นี่ค่ะคุณกรีดเลือดเขาดูสี
โอ้ สุดดีเฮ้ยดมทำไมอะดม
จะเอาจะโอ้โหจะดูดเลือดกันด้วย
อะไรนะ
ไม่เหมือนจะดูดเลือดเลยเมื่อกี้
อ๋อเขา
พี่สนใจนำแวมไพร์ทไวไลท์มา
ดูครับดูเฉย คุ้มแล้ววันนี้คุ้มแล้วสามวัน
feel เหมือนงูกัดไงถ้าพิษแล่นเข้าสู่หัวใจมันต้องมีการรัดการดูดพิษก่อน
อ่า
ก็จริง
ใช่ไหมคะคุณสองคนล่ะคุณกรีดเลือดกันไหม
ไม่กี่ครับ
อ๋อไม่กรีดแล้ว
ช็อต
แต่ถ้าผมเปิดแผ่นหลังผมมาเนี่ย
ทำไม
แก๊ปนี่อยู่เต็มหลังผมเลย
โอ้โห คือคุณสักเลยว่า Grab Food Mega Sale
Yes sir
คุณโฟนหลังคุณสักอะไรบ้างไหมคะ
อ่า สั่งอะไรนะ เมกา สถาพร GMMTV
GMMTV
เกมแรกค่ะ Hot Deals Pick นะคะนี่คืออุปกรณ์ของเรานะคะในนะคะกระบะกระบอกถังของเรานะคะมีไข่ทั้งหมดนะคะคุณขาคุณต้องแข่งกันหยิบขึ้นมาใช้ตะเกียบคีบคุณต้องเลือกหนึ่งคนว่าใครจะเป็นคนคีบนะคะใครอ่ะคุณเลือกเลยเหรอ
โค้ด
พี่โฟร์เป็นคนคีบสกายนานี้คุณให้ใครคีบคุณจะมาคุยกันสองคนบนเวทีไม่ได้นะคะ
ครับผม
คุณต้องคุยกับคนอยู่ทั้งหมดแล้วก็ดิฉันด้วยคุณสกายนานี้ใครคีบดี
ขอ test ระบบแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
อ๋อเทสระบบแป๊บหนึ่งค่ะระบบลวนระบบลวนละ
โหยากนะยากมากเลยอ่ะ
ฝั่งนี้เจมินายนะคะตัดสินใจให้โฟร์เลยฝั่งนั้นจ้ะ
โอ๊ย ไข่ตก
ยาก
ยาก
ยากมาก เอาสกายก็ได้ครับสกายคีบ
เรื่องง่ายๆไม่เคยถึงมือผมหรอก
มันเป็นอย่างนี้แหละถ้านานี้พูดว่าอะไรยากปุ๊บสกายจะรับจบทันที
เธออาจจะเหนื่อยหน่อยนะ เธอคงหา someone like หน่นี้ไม่ได้หรอก Like me
พี่โฟนรับจบนะฝั่งนี้นะ พี่โฟนรู้นะ
อันนี้แค่เครียดแล้วอันนี้มาเวจริงจัง
เครียด เขาเครียดแล้วพอเขาเริ่มเล่นเกมเขาเครียดแล้วนะคะพี่โฟนรับจบฝั่งนี้โฟนจะเป็นคนคีบขึ้นมานะคะฝั่งนี้นะคะพี่สกายจะเป็นคนคีบขึ้นมานะคะ2
ครับผม ครับ
นาทีนะคะใครนะคะที่หยิบดิวส์ขึ้นมาได้มากกว่ากันนะคะผู้นั้นเป็นผู้
แกพูดไม่กับเซล
ถูกซ้อมระบบแบบนี้นะคะคีบเฉพาะสีเขียวนะคะคุณอันนี้นะคะคุณ
ครับ
เฮ้ยทำไมง่ายจังเพื่อน
เขา test ระบบกันอยู่นะคะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เราว่าเก่งแล้ว
ต้องไป
โอ้ยไข่หล่น พันหล่นหล่น หล่นไปหมด
เฮ้ยขอโทษขอโทษนะครับขอโทษนะครับผม
จ้าเฉพาะออกมาว่าในนั้นมีดีลอะไรบ้างได้
ครับผม
เข้าใจไหมคะ
คีบขึ้นมาได้คือพูดเลย
ต้องพูดว่า GrabFood Mega Sale ก่อน
GrabFood Mega Sale
ถูกต้อง
โอเค
ใครพูดเร็วสุดปุ๊บดิฉันจะอนุญาตให้คนนั้นเนี่ยได้พูดดีลที่อยู่ในไข่เหล่านี้ได้
ได้เลยครับ
ภายในอุ๊ย
GrabFood Mega อ้าว
ตื่นเต้นละตื่นเต้นละนี่มันคือตื่นเต้นละภายใน 2 นาทีนะคะ ใครนะคะที่หยิบดีลขึ้นมาได้มากกว่ากันนะคะ ผู้นั้นเป็นผู้ ถูกซ้อมระบบแบบนี้นะคะคีบเฉพาะสีเขียวนะคะ คุณอันนี้นะคะ
เฮ้ยทำไมง่ายจังเพื่อน
เขา test ระบบกันอยู่นะคะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เราว่าเก่งแล้ว
ต้องไป
โอ้ยไข่หล่น พันหล่นหล่น หล่นไปหมด
เฮ้ยขอโทษขอโทษนะครับขอโทษนะครับผม
จ้าเฉพาะสีเขียวนะคะ ภายในเวลา 2 นาทีนะคะ ใครที่ได้ดีลมากกว่ากันนะคะ หรือว่ามีคำอะไรอยู่นั้นพูดออกมาได้เยอะกว่ากันนะคะ จะเป็นคู่ที่ชนะไปคุณพร้อมไหม
พร้อมครับ
คุณฝั่งนั้นคุณพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ทีมงานอ่ะเปิดเลยเปิดแล้วพูดเลยค่ะหยุดเวลาก่อนค่ะ คุณสกายในนี้คุณหยุดค่ะ คุณสกายคุณหยุดก่อน คุณต้องแกะแล้วก็พูดออกมาค่ะ ข้างในมีอะไรบ้าง คุณโฟร์คุณช่วยยื่นไมค์หน่อย
บอนชอน1แถม1ไก่ทอดบอนชอน
สามารถไปสั่งได้ใน GrabFood ต่อเลยค่ะต่อเลยต่อเลยเลือกเลยดีต่อเลยต่อเลยต่อเลย คุณสกายสักหนึ่งลูก
GrabFood Mega Sale
อ่ะ
มาอีกแล้ว
สกาย
จูนนานี้จูนนี่จูนนานี้จูนเร็วนานี้ต้องจูนแล้วเร็วนานี้ต้องจูนแล้วเร็ว
เฮ้ยอ่อนว่า
เป็นยังไงคุณเจมีไนน์ฝั่งนี้เป็นไงคะฝั่งนี้เป็นไงคะคุณหยิบอะไรขึ้นมาได้
สุกี้แห้งลด 30%
สุกี้แห้งลด 30% ค่ะ ไปคีบต่อ
GrabFood Mega Sale
เอาเอ้ยไปแกะต่อเลยค่ะแกะต่อเลยฝั่งนี้แกะต่อเลยค่ะ
ใช้ตะเกียบเกินปะเนี่ย
แกะต่อเลยค่ะ ใช้ตะเกียบเป็นปะเนี่ยอุ้ย
แต่กินก๋วยเตี๋ยวว้าว
พอดีเป็น western ครับ ไม่รู้จักตะเกียบ รู้จักแต่ช้อนส้อม spoon knife you know.
I don't know.
โอเค
จ้ะ
แอลมอนด์ pretzel 6 ชิ้นลด 43%
โอ้โหลดเยอะลดเยอะคีบต่อเลยคีบต่อเลยคีบต่อเลย
สกาย
ฝั่งนี้สักหนึ่งลูกนะฝั่งนี้สักหนึ่งลูกสกายสักหนึ่งนะสกายสักหนึ่งนะโอ๊ย ไม่เอาไม่ได้ไม่ได้สกายเร็วเร็วคีบใหม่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 คีบได้ไหมคีบได้ไหม
ใส่ลื่น
คีบได้ไหมเร็ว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 หนานี้เร็ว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 หนานี้เร็ว เร็ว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 คีบไป30วิ
ได้แล้ว GrabFood Mega Sale
GrabFood Mega Sale แกะเลยสกายแกะเลยสกายแกะเลยอันนี้ช่วยเลย
โกงไหมครับอย่างเงี้ยไม่โกง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีใครเห็นหรอกจ้า ไม่มีใครเห็นหรอกเนาะ ปิดตาข้างนึงได้ไหม ได้
ขนมปังปิ้งลด 40%
ขนมปังปิ้งลด 40% ค่ะคีบต่อคีบต่อคีบต่อคุณเจมีไนน์คุณยิ้มอะไรดิฉันเห็นนะคะคุณฮอปใช่ไหม
น่ารัก
เร็ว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 
คีบมันขึ้นมา
5 4 3 2 1หมดเวลา อะไรนะครับ ลองดูซิด้านในมีอะไรด้านในมีอะไร ด้านในมีอะไรลองดู มีอะไรจ๊ะ
เป็นไฟลด 50%
แต่ว่า
อร่อย
ลูกนี้ไม่ได้นะลูกนี้ไม่ได้หมดเวลานะคะ หมดเวลานะคะถ้าอย่างนั้นนะคะในเกมนี้นะคะเจมีไนน์โฟร์ทชนะไป3-1ค่ะ
เย้เย้
โอ๊ย
โอ้
โหพี่สกาย
โอ้โห
พลัง
ทำได้ไงอ่ะ
หักเลย
พลังหักตะเกียบ
โคตรเท่
คุณคือ
เอ้ย
พี่ลุงเงียวเกมนี้มาเล่นดีกว่าไม่ต้องคีบใครหรอกหักตะเกียบก็หมดเรื่องแล้ว นะจ๊ะอ่ะพี่เก็บของเลยค่ะเพราะว่าเกมของเราเล่นไม่ได้เล่นเปล่าๆปรีๆคนแพ้มันต้องมีบทลงโทษ
ปะปรี
คนมาตบที่ผม มา
อ่ะเอาบทลงโทษเกมแรกนี้ก่อนนะคะบทลงโทษเกมแรกนี้นะคะคุณทั้งสองคนคุณสกายนานิค่ะคุณต้องหอมแก้มเอ้ย
เฮ้ย
โหติดแล้วเนี่ยเห็นไหม
มันติดอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะผมชอบ
ติดมันเป็นโรคติดต่อคุณสกายนานิต้องเอาตัวพิงกันให้เป็นรูปสามเหลี่ยม
โอ้ย
ได้ฮอปอยู่ได้ฮอปอยู่
ได้ฮอปอยู่
ยาก
ไม่ได้ทานโทษดิฉันเหมือนเป็นพิธีกรคุณเจมีไนน์โฟร์ทเหมือนเป็นพิธีกรร่วม ค่ะเพื่อมาดูความฮอปของคู่นี้
เพื่อเป็นบทพิสูจน์แห่งมิตรภาพของพวกคุณ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ถึงเวลาแล้วที่คุณจะโดนบทลงโทษ
ดูซิว่ามิตรภาพของคุณจะใช้ในสนามหิวนี้ได้หรือไม่ว่า
อะไร
ไอพวกตัวร้ายแฟนคลับช่วยด้วย
อ้าวกูเป็นตัวร้ายเฉย
อ้าวมาทำเป็นอิงกันเป็นรูปสามเหลี่ยมลูก
ได้ครับ
รูปสามเหลี่ยม
อันนี้เป็นแบบว่า
ผมว่า
ลูกใช่
ปากไม้หน่อยได้ไหม
ปากไม้ได้ค่ะปากไม้ได้
มันต้องแบบนี้เนี่ยคุณพิงมา
อ้าวแล้วคุณนานี้คุณจะพิงยังไง
ขนาดนี้เหรอ
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคหลังชนกันจี้หลังชนกัน5 4 3 2 1หมดเวลาค่ะ
มันดูลำบากยังไงก็ไม่รู้
เป็นตัวเองไหมครับ
ปรบมือให้กับสกายนานี้ค่ะ
สุดยอดสุดยอด
จ้า
ได้เหงือกแห้งเล็กน้อยเหงือกแห้งเล็กน้อยได้เหงือกแห้งเล็กน้อย
ค่ะก็คือว่าเป็นคำที่เจมีไนน์พูดว่าพอได้ฮอป
พอได้ฮอป
พอได้ฮอป
แล้วไม่น่าเชื่อว่าโหตัว
ได้
B ตัว B ยากสุดเลย ตัว R
G R A B ได้ไหม
B ผม B ครับ
อ๋อ B ตัวเล็กเป็น B ตัวเล็ก